สวัสดีครับพบอีกแล้วนะครับกับรายการกินกับเครานั้นไม่มีเหงาแน่นอนครับโอเควันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะครับคนที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกถ้ากูบอกว่าอร่อยมันต้องอร่อยเชิญคุณแม่ครับผม แม่ก็จะเดินช้าๆหน่อยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแม่
สวัสดีค่ะ
โอเคแม่วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
ทำข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนมสองแบบเลยนะ
สองแบบ
แบบฝรั่งกับแบบไทยแล้วก็ไข่เจียวแหนมอันนี้คือ โหเมื่อ200กว่าปีก่อนเราเคยทำ EP แหนมไปชมไปให้ท่านดูแล้วนะครับว่าแหนมทำยังไงวันนี้เราจะเอาแหนมที่200ปีนั้นที่เราทำนะครับมาทำข้าวผัดให้คุณกินนะครับขั้นตอนแรกทำไงครับแม่
เอามาหั่น
มาแม่หั่นแหนมก่อนงั้นเดี๋ยวตั้มทำน้ำมันหมูก่อนนะ
อืม
โอเค จะบอกว่าอาหารผมใช้น้ำมันหมูซะส่วนใหญ่นะครับน้ำมันหมูก็จะให้เห็นเลยว่า มันคือ ลาด แหนมสวยไหมแม่หอมอ่ะ
สวยสวย
เฮ้ย
ชิมดูดิ
โคตรอร่อยอ่ะ โทษแม่ ลูกทำ อร่อยปะ อร่อยนะ
อืมอืม
บอกแล้วไงว่าอย่าพูดไม่อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย เดี๋ยวเราจะทำน้ำมันไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะทำข้าวผัด2ที่แล้วก็ทำไข่เจียวด้วยคือการเอามันหมูมา ให้มันเกิดน้ำมันเนี่ยเราต้องใช้ไฟเบาๆนะถ้าเราใช้ไฟแรงอ่ะมันจะเกรียมหลังจากได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักน้ำมันออกกับ กากหมูออกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเจียวไข่ก่อนนะครับง่ายมากครับไข่2ฟองพอ เอาใหม่ ใส่แหนมนะครับใส่แหนมใส่พริกในแหนมไปเลยนะครับ ไข่เขียว โอเคขั้นตอนไข่เจียวก็ไม่ยากนะครับน้ำมันร้อนอยู่แล้วกระทะร้อนอยู่แล้วนะครับก็เบาไฟมาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ขนาดแตกแล้วยังเป็นกลมๆอยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมเทเลยเสียเวลา ทำมาหากิน โอ้โห เราจะต้อง เผากระทะหน่อยไม่งั้นข้าวจะติดกระทะนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่น้ำมันนะครับหลังจากที่เราเผากระทะแล้วนะครับ โอเค อันนี้เราก็ใส่แครอทนะครับ ใส่หอม ถ้าน้ำมันไม่พอก็เติมน้ำมันหน่อย ไม่ต้องไฟแรงนะครับไฟแรงมันจะไหม้ นั้นใส่ มะเขือเทศหน่อย อันนี้ใส่ข้าว โอเค ข้าวผัดเราทำสไตล์สองสไตล์แล้วสไตล์นี้เป็นสไตล์ ฝรั่ง เราจะใส่แค่เกลือกับพริกไทยแค่นั้น นะครับแม่ใส่มาเลย ฟืบ แม่ใส่เกลือพริกไทย ตำ อันนี้เกลือนะ นุ่นน้ำตาล
ใส่น้ำตาลไปหน่อย
น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลา เอาละครับตอนนี้เราจัดจานง่ายๆเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับข้าวผัดแหนมสไตล์ฝรั่ง ผมชอบอาหารสไตล์แบบนี้นะครับที่ผมทำกินเองเพราะแม่ทำให้ผมกินเด็ดไข่แม่ทำให้ผมกิน <laughs> ตอนเด็กๆเอาละครับหลังจากที่เราทำข้าวผัดเสร็จไปสองอันแล้วอันต่อไปก็คือข้าวผัดแบบไทยนะครับแบบรถไฟ ข้าวผัดแบบรถไฟเนี่ยมันจะมีกลิ่นกระทะไม่ไหม้หน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเริ่ม ตอกไข่ก่อน ป้าบเข้าให้ ป้าบเข้าให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงไข่เหมือนเดิมแล้วก็ลงผักลงแหนมแล้วค่อยลงข้าวนะครับ โอเคไป ขั้นตอนแรกใส่ไข่นะครับเอ๊ะเอ๊ะ ใส่ผักนะครับ มะเขือเทศครับ คะน้าครับ เป็นไงครับสวยไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ข้าวนะครับผม แล้วเราก็ลงมือผัดนะครับอ้าวชิบหายแล้วลืมใส่แหนม ไป ฟาบเขาให้ เราต้องกระเทาะข้าวให้มันร่วนนะครับเพราะว่าถ้าข้าว
ข้าวผัดรถไฟ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไฟแรงอันนี้ข้าวผัดรถไฟแม่ ให้มันมีกลิ่นกระทะใส่
ข้าวรถไฟ ใส่นิดหน่อย
ซีอิ๊วดำหน่อยนึง
ซีอิ๊วดำหน่อยนึงโอเค
แล้วก็ใส่อะไรอีกแม่
ไม่พอ อ่ะ
ต่อไป
ปรุงรส
ใส่อะไรนะ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
อ่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาวไหม
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง โอ้โหน่ากินมากครับ ใครนึกถึงข้าวผัดรถไฟนะสมัยที่เราแบบ
หอมอ่ะหอมหอม
ที่เรานั่งรถไฟไปต่างจังหวัดแล้วก็ซื้อกินรถไฟ นะครับเอาล่ะหลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดไฟแรง เพื่อให้ข้าวมันร่วนนะครับ โอ้ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้อุ้ยโคตรหอมอ่ะ แม่ชิมอ่ะ
เดี๋ยว ร้อน
ต่อป่ะ อร่อยละ
อืมอร่อย
แหนมทำเองใครอยากรู้วิธีการทำแหนมทำยังไงนะครับไปดู EP ก่อนหน้านี้นะ ทำต้องอร่อยแล้วต้องกินได้นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อใครชอบแบบไหนแบบประหยัดก็แค่ใส่เกลือกับน้ำตาลก็พอนะครับแต่อยากให้มันหอมสไตล์ไทยนะครับมีกลิ่นกระทะไม่ไหม้ก็ต้องทำแบบรถไฟเรานะครับ
โอเค
นานเห็นไหมครับ วันนี้เราเสร็จทั้งหมด3เมนูนะครับมีข้าวผัดแหนมรถไฟโบราณข้าวผัดแหนมสไตล์ฝรั่งแล้วก็ไข่เจียวแหนมนะครับวันนี้นะครับใครที่ชอบรายการกินกับเคราไม่ว่าผมหรือจะเป็นแม่ดานะครับก็ขอให้ช่วยกด Subscribe ข้างล่างกดกระดิ่งกดติดตามทุกช่องทางที่คุณอยากจะดูอีกหน่อยจะพบกับ TikTok Instagram นะครับหรือในเพจจะลงทุกรายการอยู่ในเพจ Facebook นะครับผมเอาล่ะวันนี้เราต้องไปแล้วแม่เหงื่อตกเดี๋ยวอย่าเพิ่งสวัสดีเหงื่อตกกีบนี่แปลว่าอะไรแม่
สวัสดีค่ะ ไม่รู้
เอาล่ะไม่รู้ครับผม <laughs> วันนี้ขอลาว่า สวัสดีครับ ทำเสร็จแล้วถึงเวลากินแล้วนะครับเอาผมจะเริ่มจากข้าวผัดที่เป็นสไตล์ฝรั่งก่อนเกลือกับ อะไรนะ เกลือกับน้ำตาลสองอย่างนะครับ มาทำเหี้ยอะไร
กินด้วย กินคนเดียวหลายรายการแล้ว ขอกินด้วย
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ชิมไง
มึงก็ตักในนู้นดิ เราจานมากินดีๆ
ผมไม่มีจาน อร่อยเหรอพี่
แหนมแม่งโคตรอร่อยอ่ะ
อืม อืม
เด็ดละ
อร่อยคนละแบบนะครับ